Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
มีคุณผู้ชมนะครับ request กันเข้ามาบอกคุณก๊อฟอยากได้รถครอบครัว
ครับ
ในราคาแสนกว่าบาทมีบ้างไหม
ครับผม
อยากจะไปออกทริปกางเต็นท์ทำ camper กับครอบครัวหรือใช้งานอเนกประสงค์วันนี้ผมกับพี่เบนซ์จัดให้นะแต่ไม่ใช่รถครอบครัวธรรมดา
ใช่ฮะ ครับ
คุณผู้ชมเคยเห็น Honda Odyssey สภาพนี้ไหม
โอ้โหสุดยอด
ผมต้องบอกว่ารถคันนี้คือรถแค่มือเดียว
สวย ครับผม
นะครับสภาพสวยใสแน่นอน
ใช่ครับ
กับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Honda Odyssey นะครับคันนี้เป็นปี 1997 แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าปีเขาอาจจะลึก
ใช่ฮะ
แต่สภาพเขาเนี่ย
คือคุณได้สภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในแล้วก็รถมือเดียวอ่ะ
โอ้โห ใช่
ครับผมพร้อมใช้แล้ว
สวยไม่สวยไม่รู้แต่เดี๋ยวจะให้น้องอุ้มกับพี่เบ้นพาไปดูตอนนี้นะครับ
ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้า Honda Odyssey นะครับคันนี้นะหลายๆคนนะที่ถามกันเข้ามานะว่ารถครอบครัวหรือว่ารถตู้หรือว่ารถไซส์เล็กๆเดินทางพวกนี้มีมาหรือยังมีมาแล้วนะแล้วก็ราคาเดี๋ยวพี่ก๊อฟเปิดให้ตอนท้าย
ครับ ครับ ครับผม ขนมขนม
ต้องบอกเลยนะว่าให้ไวนะผมว่าวันเดียวไปแน่นอนอ่ะขออนุญาตเริ่มจากข้างหน้าฮะ
ครับผม เริ่มกันที่จากกระจังหน้าก่อนนะครับผมตัวชิ้นโครเมียมเนี่ยสภาพถือว่าสวยนะตรงนี้อาจจะมีลอกบ้างนิดหน่อยแต่ก็คือของเดิมนะเดิมเขามา
ครับ ธรรมดาเดิมๆจากโรงงานนะรถกี่ปีแล้วแต่คุณลองดู
ครับผม แล้วก็ทะเบียนนี้อาจจะไม่ใช่เลขสวยอะไรนะแต่สำหรับผมอ่ะมันจะเป็นทะเบียนตรงปีเขา รถเก่ากับทะเบียนเก่ามันผมว่ามันดูดีนะ
ครับผม
ครับมาต่อที่ไฟหน้าก็นี่เลนใสๆเลยนะครับผมไม่มีแตกนะครับผม
ครับผม
สวยๆเลยไฟมุมเลี้ยวสวยๆกันชนหน้านี่สภาพสวยงามเลย
ครับผม
มาดูต่อที่ตรงแก้มนะครับผมฟังเสียงก็เลยดีกว่านี่ เนี่ยสมกับรถเป็นมือเดียว
คือจะบอกว่า
สภาพสวยๆ
ทรงนะฮะรถคันนี้นะบางทั้งคันจริงๆบางเดิมๆเลยนะฮะ
ครับผม ครับแล้วก็นี่นะเป็นล้อแม็กนะครับผมได้เป็นล้อขอบ15นะครับผมก็ดอกยางก็ยังลึกๆอยู่นะสวยๆเลย
ครับ ครับผมคุณลองดูมิติตัวรถบ้างนะฮะตัวรถไม่ได้เล็กและก็ไม่ได้ใหญ่นะผมว่ามันไซส์แบบกลางๆ
ครับผม ใช่ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ด้วยที่ว่าพื้นฐานของ
นะฮะ
Odyssey เขาเนี่ยมันคือพื้นฐานของ
อืม
Honda Accord
อ่า
มันก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้ของเขาก็คือจะเป็น
อ่า
Honda Stream อันนั้นจะเป็นพื้นฐาน
อ่า
Civic
ครับ
ใหญ่สุดของ Honda เขาก็นี่แล้วแหละ Odyssey
คือต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่พร้อมเดินทางนะฮะแล้วก็นั่งสบายสำหรับครอบครัวที่อยากจะท่องเที่ยวกันจริงๆนะแล้วคุณได้อะไรไหมคุณได้อย่างที่เราบอกแล้วครับเป็นรถมือเดียวจริงนะแล้วเดิมๆทุกอย่างนะตัวถังเดิมๆบางๆล้อทุกอย่างเดิมหมดทั้งคัน
ครับผม ใช่ ครับ นี่สภาพล้อสวยๆดอกยาง ลึกๆนะครับผมสีใสๆเลยนี่
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะ
ครับก็นี่ไฟหน้าฝั่งซ้ายก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมไฟมุมเลี้ยวสภาพสวยๆเลยไม่แตกหักนะครับ
ครับ ครับผม
นี่สีกันชนสวยงามนะแก้มข้างซ้ายสวยงามเช่นกันครับผม
ใช่ฮะ ครับผมตัวถังก็อย่างที่เราเคลมมาแล้วนะฮะว่าเดิมบางจริงๆรอบคันนะคุณผู้ชมครับผม
ครับผม
แล้วก็คันนี้นะภาษีเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะฮะ
17 กุมภา
2565นะคุณผู้ชมนะไปถึงปีหน้าเลยนะคุณผู้ชม
ใช้กันถึงปีหน้าเลย ครับผมยาวๆเลย
เรียกได้ว่าหนาวนี้ทริปนี้โอ้โหสบายแล้วนะคุณผู้ชม
สบายๆนี่ดูสีตัวถังนะฝั่งนี้สีสวยๆใสๆเลยนะนี่ตรง
ใช่ฮะ ครับผม
คิ้วด้านข้างก็ไม่เพเยอะนะครับแนบสนิทเลย
ครับผมเรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะจริงๆนะฮะนี่ตัวถังเป็นไงบางนะคุณผู้ชมนะฮะทุกอย่างนะเดิมบางตั้งแต่หัวจดท้ายจริงๆนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วตอนนี้คือแดดมันเข้าฝั่งนี้นะน่าจะเห็นสีประกายเมทัลลิกนะสวยมากใสๆเลย
ครับผม ครับ มาถึงด้านบ้านท้ายเจ้า Odyssey คันงามคันนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม
ครับผมนี่ก็ไฟท้ายฝั่งซ้ายนะครับผมสภาพสวยๆเลยใสๆนะไม่แตกนะครับผม
ครับผม
นี่โลโก้ Honda Odyssey ไฟเลี้ยวด้านขวายังอยู่ครบนะครับผม
ครับผม ฝั่งผมก็สวยกริบเหมือนกันนะฮะไม่ใช่แค่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ แล้วก็นี่ไฟเบรกดวงที่3นะก็ยังอยู่เลยแล้วก็ตัวกระจกมองหลังตรงนี้นี่ใช้งานได้นะ
ปัดหลัง
ครับ
แล้วก็ปัดหลังนี่ยกใช้ได้ปกตินะครับตัวระบบไฟฟ้าเดี๋ยวให้ดูต่อข้างใน
ต่อมาครับผม
ดูท้ายครับผม นี่โช้คยังแข็งแรงนะครับผม
โอ้ห้องเก็บสัมภาระนะฮะคุณผู้ชมนะบางคนนะฮะอาจจะบอกเฮ้ยมันจะเก็บของพอหรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วเราสามารถพับเบาะไปได้นะครับคุณผู้ชม
ใช่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้สมมุติว่าเราเดินทางกัน7คนก่อนก็คือ1 2 3 4 5 6 7เบื้องต้นก็สัมภาระเราใส่ในช่องนี้ได้กระเป๋าเดินทางเนี่ยได้หลายใบอยู่
ครับ ผมว่ามันก็ได้หลายใบนะจริงๆนะ
ใช่แต่ถ้าผู้ชมเดินทางกัน4คนผมก็จะเอาตัวนี้ออก
ครับ
แป๊บนึงนะ เอาอันนี้ออกก่อนดีกว่า นี่ ไว้ตรงนี้
ครับผม
นี่
ก็คือเรียกได้ว่าเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะ
อ่ะปุ๊บนี่ นี่ไว้อย่างนี้มันยังไม่เรียบร้อย
ครับผม
แล้วก็บิดมัน ปึ๊บ
คุณดูดิ
นี่หายไปเลย
เบาะหายไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วมันมีอีกอย่างนะผมชอบมากเลยนะเดี๋ยวให้ดูนี่อีก
ผมว่า <laughs> มันใหญ่น้องๆกระบะสี่ประตูนะ
นี่สิ่งที่ชอบเนี่ยหลายหลายคันหายไปแล้ว
ครับผม
มันจะเป็นยางบาง
อันนี้อยู่นะ
ยางอะไรของเขา
ยางอะไรนะ
ใช่
อยู่และผ้ายังอยู่เลย
จะอยู่ตรงนี้ ใช่ครับเป็นเดิมๆจากโรงงานมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ ก็ตรงนี้เราสัมภาระแล้วใช่ไหมสมมติไปกันแค่2คนแต่ของผมเยอะมากเลยผมอยากได้พื้นที่เพิ่ม
ทำยังไงฮะ
ผมปลดตัวนี้ปุ๊บ เอามันออกไปเลย
เฮ้ย มันปลดง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
แค่นี้ปลดออกเลย
โอ้โห
แล้วมันปลดได้2ข้างนะแล้วคิดดูดิคุณผู้ชมจะใส่ของได้อีกขนาดไหน
มันปลดแค่นั้นเลยนะ
ใช่ผมว่าผมนึกบอกโหลูกเล่นมันน่าใช้มากลูกเล่นมันดีมาก
ใช่ฮะ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นแบบ4สูบนะก็คือเป็นเครื่องรหัส F22 2,200 ซีซี
ครับ
มันจะเป็นรหัส F22B เนี่ยถ้าคนเล่น Honda จะรู้เลยว่ามันคือเครื่องบล็อกเดียวกับ Honda Accord
ใช่ฮะ
มันก็จะทำให้อะไหล่เนี่ยแชร์ร่วมกันได้เกือบจะทุกชิ้นเลย
ใช่ครับ
ทำให้หมดความกังวลเรื่องอะไหล่ของเครื่องยนต์เนี่ยได้เยอะเลย
ครับผม
สบายๆเลยครับผม
แล้วก็คันนี้คุณลองดูเครื่องห้องเครื่องผมต้องบอกเลยนะฮะห้องเครื่องสวยมาก
ครับ ใช่
สวยยังไงคือสวยเดิมจากโรงงานนะคานเคินทุกอย่างนะคุณผู้ชมนะสติกเกอร์ยังอยู่คุณดูดิ
ครับ เนี่ยใช่ไหม สติกเกอร์นี่ยังอยู่อุตสาหกรรมยังอยู่เลยนะ
คือทุกอย่างผมต้องบอกว่าห้องเครื่องเขาเป็นเดิมๆมาอย่างนี้เลยสวยงามนะแล้วก็ด้วยเครื่องนะฮะที่ประหยัดน้ำมันนะฮะและคันนี้นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วน
ใช่ ครับ ใช่ ใช่แล้วก็ขอพี่ก๊อฟดูนี้นิดนึงนี่0596อยู่งี้นะแล้วนี่ดูเพจเขานี่0596เห็นไหมเพจเดิมก็ยังอยู่นะ
นะฮะ เรียกได้ว่าเพจเดิมของเดิมทุกอย่างติดตัวมาจากโรงงานยังไงก็อยู่แบบนั้นนะฮะคุณผู้ชมผมรับประกันเลยนะเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ครับผม ครับ
มาถึงห้องโดยสารด้านในกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
ครับผมก็แผงประตูคันนี้นะครับจะได้เป็นแบบกำมะหยี่นะแบบนุ่มๆเลยแล้วก็ตรงนี้สภาพถือว่าสวยอยู่นะอาจจะมีแบบรอยการใช้งานบ้างแต่ก็โดยรวมถือว่ายังอยู่ในสภาพสวยนะ
ครับผม
แล้วก็นี่ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็ไฟมุมประตูนี่ติดปกติเลยกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ลง ขึ้น เดี๋ยวลงอีกทีนะครับ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมครับผมไปทางซ้ายครับ
ครับ
ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับ ต่อมาด้านภายในกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมผมบอกเลยนะถึงรถเขาจะอายุ20กว่าปีแต่คุณได้ภายในโคตรใหม่
ครับ ใช่
คุณดูนะฮะเบาะเดิมจากโรงงานเป็นเบาะกำมะหยี่นะ ใหม่มากนะฮะผมการันตีเลยว่าใหม่จริงๆนะฮะคุณผู้ชมแล้วไม่มีแตกไม่มีขาดทุกอย่างนะฮะเบาะนั่งพนักพิงนี่แน่นๆมากๆนั่งแล้วนิ่มตูดมากๆนะเบาะแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ คือมันเป็นแบบเกรด A นะมันเลยนุ่มมากเนี่ยดูนิ้วข่มข่วนไปเห็นป่ะ
ใช่ แล้วสวยมากภายในเขาสวยมากคันนี้
เนี่ยคือมันนุ่มมากแล้วเนี่ยเห็นไหมโหสภาพดีมาก
คุณลองดูดิโหสวยงามมาทุกอย่างนะคอนโซลหน้ากันบ้างคุณลองดูนะความเดิมของเขาทุกอย่างนะฮะรถ20 กว่าปีโหได้สภาพนี้เลยเหรอ
ครับ
ผมบอกเลยนะต้องอยู่ในที่ร่มเท่านั้นจริงๆนะ
ใช่
คุณดูคอนโซลดิ ใหญ่อลังการมากนะฮะไม่มีแตกไม่มีรอยไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะคุณผู้ชม
ครับ
control ช่องแอร์ทุกอย่างยังเป็นของเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับผมตัวนี้เป็น
ครับ
control แอร์นะฮะก็จะเลื่อนปรับมือปกตินะฮะวิทยุคุณจะได้
JVC
JVC นะฮะทุกอย่างทุกชิ้นนี่คุณลองดูพลาสติกของเขานี่
ครับ
ผมบอกเลยว่า 90% ขึ้นทั้งนั้น
ใช่
พรมเพิ่มทุกอย่างโรงงานเป็นของเดิมเกะตรงกลางยังเปิดใช้งานได้ปกติ
นี่ไง
โอ้โห
หรือถ้าผู้ชมบางคนไม่ชอบนะด้วยความที่ว่ามันเป็น
perfect
walk through ได้นะจริงๆแล้วอะเอาเกณฑ์นี้ออกอะมันสามารถเนี่ยเดินไปยันแถวสุดท้ายทะลุยาวได้เลยนะ
เดินทะลุไปข้างหลังเลยแถว 3เลยใช่ มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผมนี่ก็เริ่มที่ตรงข้างบนนะก็เป็นกำมะหยี่นะครับตรงนี้อาจจะมีคราบนิดนึงแต่ว่าจะพยายามคีนออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้สวิตช์สมบูรณ์นะไม่มีแตกหักนะครับผม
ครับ
ช่องลำโพงไม่แตกหักนะครับไฟมุมประตูติดปกติครับผมกระจกไฟฟ้านะครับนี่ลง ฝั่งคนขับจะได้เป็นออโต้นะครับเป็นบานเดียวมาจากโรงงานนะขึ้นก็ออโต้นะครับผม ลงอีกที่ ปึ๊บปรับข้างไฟฟ้านะครับผมนี่ไปทางขวา ไปทางซ้าย ขึ้น ลง ครบทุกทิศทางครับ
ต่อมานะคุณผู้ชมฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองคุณผู้ชมลองดูให้เต็มเต็มตาเลยว่ามันใหม่จริงหรือเปล่าภายในคันนี้คุณดู
ครับ ไม่กิ๊บ
ทุกอย่างสวยงามมากๆผมบอกเลยนะ
ใช่ นี่
เบาะนั่งนี่โหดีมากความรู้สึกนะคุณผู้ชมเบาะนั่งพนักพิง
ครับ
สวยกริบเลยดีกว่านะคุณผู้ชมมาต่อมาที่พวงมาลัยของเขากันบ้างดีกว่านะพวงมาลัยครับผมนี่มาด้วยระบบพร้อมระบบ
ครับ
SRS ก็คือ Airbag นั่นเองนะ
ครับ
ตรงหนังตรงนี้อาจจะมี เขาเรียกว่าตำหนิมือเล็กน้อยนะฮะอาจจะเป็นลอกๆเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยไม่ได้น่าเกลียดอะไรกับรถอายุ
ครับ
20 กว่าปีนะฮะสวยขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมทุกอย่างนะ perfect มากๆมาลองดูด้านไมล์กันบ้างนะคุณผู้ชม ไมล์เนี่ยผมบอกเลยสวยมากใสมากกระจกของเขานี่กริบเลยนะฮะ
ครับ ใสเลย
แล้วผมเรียนตรงๆเลยคันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมวิ่งมา 300,968 กิโล นะฮะคุณผู้ชมร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะฮะขออนุญาตนิดนึงครับพี่กอฟขอโทษที 309,682 กิโล
อ๋อ
ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะฮะคุณผู้ชมยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรองไมล์เด็ดขาดนะฮะ
300,000
ใช่ 309,682 กิโลนะฮะคุณผู้ชมก็คือถ้าเรากอเราคงไม่กออยู่แล้วนะเพราะปกตินโยบายร้านเราไม่กอนี่เราให้เห็นเลยไม่300,000ก็คือ300,000แต่ว่าคุณได้อะไรคุณได้รถมือเดียวป้ายแดงแล้วเจ้าของเก่านะเขาดูแลถึงตลอดดูแลดีมากๆแล้วจอดในร่มนะแล้วเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูว่ารถมันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ใช่ ใช่ ครับ ดีมาก ใช่ ใช่แล้วรถคันนี้มันตั้งแต่ปี 97 ด้วยนะพอเฉลี่ยกับต่อปีเนี่ยก็คือใช้แบบเขาเรียกใช้งานตลอดเวลามันสมเหตุสมผลกับกิโลเขานะ
ครับผม ครับ มาถึงห้องโดยสารแถวที่2กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
ครับผมนี่ก็ตรงนี้นะครับเป็นสภาพกำมะหยี่สภาพสวยๆอยู่นะครับผมตรงนี้สภาพสวยงามเลยไม่มีแตกหักนะครับนี่ไฟมุมประตูติดปกติเลยช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับผมแล้วก็ดูนี่ที่เคเบิลก็ยังอยู่นะนี่ออกได้ปกติเลยครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้น ปกติครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวามือผมกันบ้างนะคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยผมเรียนบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะตอนนี้นะฮะด้านนี้ล็อกประตูเขาเรียกว่าล็อกเด็กมันค้าง
ครับ
เดี๋ยวทางร้านทางเราจะจัดการให้เปิดได้อย่างปกติเลยนะฮะแค่ล็อกมันค้างเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมอ่ะ
ครับ
มาดูตรงนี้ก่อนแผงประตูนะฮะผมบอกเลยนะกำมะหยี่อยู่ในสภาพที่สวยงามนะพลาสติกทุกอย่างไม่มีแตกนะครับยังคงสวยงามอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองระบบไฟฟ้าให้ดูนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
เป็นไง ขึ้นได้ลงได้ปกตินะฮะอย่างที่เราบอกนะฮะติดแค่ตรงล็อกเด็กมันค้างเท่านั้นนะคุณผู้ชมผมเลยไม่สามารถเปิดได้ตรงนี้แล้วเราแก้ไขให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับผม ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมมาถึงอยากจะให้มองข้างล่างกันบ้าง
ครับ
คุณลองดูดิพรมเดิมๆของเขานะ
มาครบทุกตำแหน่งเลยนะ
20 กว่าปีนะยังอยู่ครบ
ใช่ก็ให้ผมนับนะมีคนขับ1ใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางข้างหน้าอีก1แล้วก็ข้างอีก2เป็น3 แล้วนะ
ครบเลยนะคุณดูนะ
4 5 6 7ชิ้นครบเลย
และเนื่องจากว่ารถนะฮะอาจจะเป็นรถครอบครัวที่ยาวๆใหญ่ๆแบบนี้นะฮะไม่ได้ใหญ่มากนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวที่จะร้อนเพราะว่าบนหัวผมเนี่ยคุณดูดิ
ใช่ มีแอร์เลย
เขาเรียกว่าแอร์ลาวนะคุณผู้ชมนะก็สามารถปรับ
ครับผม
low ปรับ high ได้นะฮะคุณผู้ชมปรับพัดลมได้นะเพราะฉะนั้นนะแรงลมถึงแถวที่3แน่นอน
ครับ ใช่
นะฮะอ่ะ
แล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะ walk through จากข้างหน้าไปให้ดูนี่ที่ผมบอกถ้าแบบตัวโตหน่อยมันจริงก็ก้าวข้ามได้นะ
ครับอ่ะเชิญ อ่ะ ครับผม
เนี่ยข้างหน้า
ดูสภาพเบาะเลย
อ่ะ
อ่ะ
ดูกันปึ๊บ
วอล์กไปก่อนอ่ะจะให้ดูเบาะกันบ้างนะเบาะนั่งนะฮะคุณผู้ชมนะแถว2คุณดูนะอย่างที่ผมการันตีนะข้างนอกสวยแล้วข้างในนี่สวยกว่าคุณลองดูดิสภาพของเขาไม่แตกไม่ขาดนะฮะคุณผู้ชมได้เลยทุกอย่างไม่มีร่นและเบาะของเขานี่ยังแน่นๆอยู่เลยนะเบาะนั่งพนักพิงนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีเท้าแขนเห็นไหม
ครับ ครับ เนี่ยสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์มากๆมาถึงตัวของผมบ้างนะ
ครับ
เช่นกันนะฮะคือผมการันตีเลยนะ <laughs> ว่ามันสวยจริงๆเบาะนั่งของเขาทุกอย่างเป็นไงไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดเบาะนั่งพนักพิงครับเท้าแขนครับทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์แบบมากๆแถว3กันบ้างฮะ
ครับ นี่แขน สมบูรณ์ ครับผม อ่ะมาดูแถว3ฝั่งนี้ก่อนก็คือนี่นะครับนี่สภาพก็มีแถว3นี่สภาพสวยงามเช่นกันนะแล้วก็นี่หัวหมอนสภาพสวยๆเลยแล้วเมื่อกี้ที่พี่ก๊อฟบอกนี่คือเนี่ยนี่ยางอยู่ในนี้นี่เห็นไหมยางก็ยังอยู่นะ ฟึบนี่แล้วก็ไปก๊อปดูฝั่งนี้ นี่นะก็มีฝั่งนี้ก็สภาพสวยงามนะครับผมมีเกะตรงนี้ด้วยนี่ นะก็ยังอยู่นะครับ สภาพสวยๆเลย แล้วก็เนี่ยที่ผมบอกผมนั่งผมสูง177นะ
อ่า
ผมนั่งแถวเนี้ย จับผมนั่งไปเชียงใหม่ผมก็นั่งได้อะ
อ่า
ไม่ได้แบบทรมานด้วย
ผมว่านั่งสบายอยู่ใช่ฮะ
นั่งโอเคเลย แล้วแถว2เนี่ยชอบด้วยมันเป็นแบบกัปตัน seat อะเหมือนพวกแบบรถแบบ
ครับ
พูดนิดนึงก็เอาผ้าอะที่เป็นกัปตัน
อ่า
seat เงี้ยนั่งสบายเลยครับผม
ครับผมใช่ฮะ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้พวกเราก็นั่งอยู่ในเจ้า Honda Odyssey รถมือเดียวสภาพสวยกริบคันนี้
ครับ
ครับ ดูเธอสิ สวยไหมสวยมาก
สวยมากบอกเลยสวยกริบเลย
เอาสิ
คลิปเลย
เอาความจริงมาพูดกันดีกว่า
โอ้โห
ใช่
สวยไหม
สวยครับคือจะอธิบายอย่างนี้ว่าอย่างคันนี้มันเป็นเบาะกำมะหยี่ทั้งคันเลยใช่ไหมซ่อมแซมไม่ได้เหมือนพวกเบาะหนัง
อ่า
เพราะว่าเบาะกำมะหยี่เนี่ยคือถ้ามันดำหรือมันขาดแล้วเนี่ยทำได้อย่างเดียวเลยคือเปลี่ยนเลย
อ่า
แล้วเปลี่ยนส่วนใหญ่เนี่ยดีๆคือในประเทศเราอ่ะถ้าเปลี่ยนก็ต้องกลายเป็นเบาะหนังไปซะหมดแล้ว
อ่า
การที่เบาะกำมะหยี่ยังอยู่ในสภาพสวยอย่างนี้ได้บอกเลยเจ้าของต้องดูแลรักษามาก
ใช่
มันถึงได้สวยขนาดนี้
และนี่สิ ข้างบนก็มีแอร์แยกนะครับคุณผู้ชม ดูแผงประตูทุกอย่างของเธอสิ ผมบอกเลยนะมัน ไม่รู้จะบรรยายยังไง เพราะว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างปีลึกแล้ว
อ่า
นะครับ แต่คุณผู้ชมได้รถสภาพนี้ ผมการันตีว่าคุณผู้ชมวิ่งทางไกลได้เลย
ใช่
นะครับ ไปเที่ยวกับครอบครัวได้ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้หรือไปทางแถบอีสานต่างๆได้หมด
ครับ
นะครับ หรือ
แล้วก็อีกอย่างในคันนี้คือมันเป็นเกียร์อยู่ตรงคอด้วยนะ
อ่า
ก็คือมันสามารถเปลี่ยนได้เหมือนหลักการเกียร์ทั่วไปเลยก็เป็น P R N D
อ่า
ทั่วไปเลยก็หลักการเลื่อนกันง่ายๆเลยครับผมมันทำให้ตรงนี้ไม่เกะกะ
อ่า
มันทำให้ตรงนี้กลายเป็นแบบวางของได้หรือจะเดินทะลุ
อ่า
เดินไปได้ใช่
กันก็ง่ายเลย
แล้วก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นั่งสบายนะครับคุณผู้ชมนั่งสบายโปร่งนะครับ
ใช่
วิสัยทัศน์ดี จัดหน่อยน้องอุ้ม
โล่งๆเราขอคลิกดาวหน่อย
อ้าวคลิกดาวไว้นี่ เห็นไหมฮะ เธอยังแจ๋วอยู่เลย
ก็คือต้องบอกอย่างนี้ว่าอัตราเร่งเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้พุ่งปุ๊บปาดเหมือนรถแบบพวกที่เราเคยขับกันมา
อ่า
แต่ต้องบอกว่าพละกำลังของเขาเนี่ยสมบูรณ์ในเครื่องยนต์ของเขาเพราะด้วยที่ว่า
อ่า
body คันนี้มันค่อนข้างใหญ่
อ่า
มันอาจจะไม่จี๊ดขนาดนั้นแต่บอกเลยพละกำลังสมบูรณ์ในของเครื่องยนต์เขาแน่นอน
ในขุมพลังของเขา
ใช่แล้วก็เกียร์เนี่ยก็เปลี่ยนเนี่ยถือว่าเปลี่ยนนิ่มเลยครับผมส่วน
นะครับ
feel ช่วงล่างอันเนี้ยมันจะเป็นแบบนุ่มๆอ่ะนุ่มๆแบบนั่งต่างจังหวัดสบายๆอ่ะเพราะเนี่ยเราวิ่งอยู่บนถนนคอนกรีตผมรู้สึกเลยว่ามันแบบมันนุ่มนะ
อ่าฮะ
สบายเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยก็ไม่มีเสียงกุกกักข้างหน้าอะไรแบบข้างหลังแบบให้กวนใจเลยครับผม
เมื่อวานนะผมนั่งขับรถคันนี้มาคนเดียว
ครับ
ฝนตกแอร์เย็นสบายฟังเพลง ผมบอกคุณผู้ชมเลยใครพลาดคันนี้นะ เสียดายแน่นอน เพราะราคาที่ผมจะเปิดเนี่ยแค่แสนกว่าบาท
ใช่
อืม
แต่ได้รถดีๆ รถครอบครัวอย่างนี้ไปใช้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่า
มือเดียวด้วย
ใช่
มือเดียวด้วย
อื
คือจริงๆไม่ต้องเป็นแบบครอบครัวก็ได้นะ
จริงๆ
ยกตัวอย่างเช่นบางคนสาย camper ไอตอนที่ผมพับเบาะกับถอดเบาะออกให้ดูอ่ะคือถ้าสาย camper นอนเนี่ยผมบอกเลยนะว่าสบายมาก
ขนลุก
ใช่หรือแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากใช้ทำมาหากินต้องการพื้นที่ในการขนของสัมภาระเยอะๆในวันที่คุณอยากไปขายของคุณก็ขนของขึ้นได้ ในวันที่คุณอยากไปครอบครัวคุณก็แค่เอาเบาะใส่กรุ๊บเข้าไปเลยก็นั่งกับครอบครัวได้เลย
ใช้งานได้หลากหลาย
ใช่ผมว่ามันอเนกประสงค์มากครับแล้วกับราคากับสภาพเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด ขอนั่งหลังหน่อย
เนี่ยแล้วมองเบาะที่มันทะลุมานะ
ดูสิ
คนหลังนั่งไม่อึดอัดเลย
โอ้โหเธอกว้างดีจริงๆเลย ตั้งแต่ขายคันที่แล้วไปเราก็พยายามหา Honda Odyssey สภาพดีๆมาตลอด
ครับ ใช่ฮะ
ก็เกือบจะปีนะหรือปีหนึ่งนะพี่เว้น
น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วใช่ครับผม
ประมาณปีหนึ่ง มาเจอเจ้าคันนี้ผมอดใจไม่ได้ที่ต้องเอาให้คุณผู้ชมจริงๆ
ใช่
ต้องบอกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูมาให้ครบทุกที่เลย
อ่า
เอาสภาพมาเปรียบเทียบกัน
ครับใช่ฮะ
เอาราคามาเปรียบเทียบกัน
อืม
Odyssey หาได้ไหมสภาพนี้
โหหายาก
ผมต้องบอกเลยว่า1 ใน
ครับ
100และก็ไม่เคยติดแก๊สด้วย
ใช่ครับ
วันนี้นะครับผมกับพี่เบนซ์นะครับจัดให้กับผู้ชมในราคาโคตรถูก
อ่า
159,000 บาทเอาไปเลย
โอ้โหให้ไว
ถูกๆขายสดเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ใช่ฮะ
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ